สวัสดีครับเพื่อนๆ ตอนที่ 79 หัวข้อเรื่องว่า ทำยังไงจะละความเป็นตัวเราของเรา ถึงเราจะไม่ละมันยังไงมันก็ต้องจากเราใช่ไหม ตาเราต้องพัง หู จมูก ลิ้น กาย ใจของเราก็ต้องพัง เราจะต้องเห็นความพังก่อนพัง เราจะได้ปล่อยวาง เวลามันพังจริงๆ เราจะได้ไม่ทุกข์ และเราจะเข้าถึงอมตะธรรมคือความไม่ตายได้ ทำยังไงเราจะถอนความเป็นตัวเราของเราออกจากสิ่งที่แก่เจ็บตาย นั่นคือเราต้องหมั่นดู หมั่นดูใจของเรา รูปพังไปแล้ว แต่ความยึดถือของสัตว์ทั้งหลายผู้ยึดติดนั้น ไม่ได้ยึดติดแค่รูป แต่ยึดติดเวทนาด้วย คือสุขทุกข์เฉยๆ สัญญาด้วยความจำได้หมายรู้ สังขารด้วยความปรุงแต่ง วิญญาณด้วยความรู้แจ้ง รูปพังแต่นามธรรมสี่ตัวยังยึดอยู่ เราก็ยังต้องเวียนว่ายตายเกิดต่อไป ปัญหาคือตรงนี้ ดังนั้นการที่รูปพังหรือกายสัพเพทา กายแตกทำลายนั้นยังไม่จบ สังสารวัฏยังดำเนินต่อ วิญญาณจะไปตั้งนามธรรมอีก3ตัวต่อไป และผู้มีพระภาคก็จะบัญญัติว่า สัตว์คือผู้ยึดติดนั้น จะยังอัตภาพให้เป็นไปตาม อารมณ์นั้นต่อไป อันเป็นอัตภาพมีส่วนแห่งบุญก็ดี มีส่วนแห่งอบุญก็ดี ดังนั้นอารมณ์ที่ไปตั้งเนี่ย เป็นอารมณ์กุศลหรืออกุศล ถ้าอารมณ์อกุศลกรรมบท10 ฆ่าสัตว์ลักทรัพย์ ประพฤติผิดในกาม โกหก พูดยุยงให้เขาแตกกัน พูดคำหยาบ พูดเพ้อเจ้อ โลภเพ่งเล็ง อุปกรณ์แห่งทรัพย์ของผู้อื่น พยาบาท มีมิจฉาทิฏฐิ อันนี้คติเขาจะได้คือ นรกกำเนิดเดรัจฉานและเปรตวิสัย ถ้าอารมณ์เขาตั้งอยู่ในกุศลกรรมบท10 อัตภาพที่เขาจะได้คือมนุษย์และเทวดา นี้คือการบัญญัติของพระผู้มีพระภาค ตามอารมณ์ที่สัตว์นั้น มีวิญญาณไปตั้งอาศัย พระผู้มีพระภาคบัญญัติว่า ถ้าบุคคลคิดถึงสิ่งใด ดำริถึงสิ่งใด หรือมีจิตฝังลึกปักลงไปในสิ่งใดสิ่งหนึ่งอยู่ สิ่งนั้นย่อมเป็นอารมณ์เพื่อการตั้งอยู่ของวิญญาณ เรากำลังคิดถึงเรื่องใด ดำริถึงเรื่องใด นั้นคือวิญญาณเราไปตั้งอยู่อารมณ์นั้นแล้ว เมื่ออารมณ์มีอยู่ความตั้งขึ้นเฉพาะแห่งวิญญาณนั้นย่อมมี เมื่อวิญญาณตั้งขึ้นเฉพาะแล้วเจริญงอกงามแล้ว การบังเกิดขึ้นแห่งภพใหม่ต่อไปย่อมมี ภพเกิดทุกครั้งที่เราคิดนึกเรื่องใดก็ตาม ดังนั้นภพไม่ใช่แค่ เราตายแล้วเราได้อัตภาพใหม่ แต่ภพนั้นเกิดขึ้นทุกครั้งที่วิญญาณไปตั้งในอารมณ์นั้น พระศาสดาทรงอธิบายไว้หมด สิ่งเหล่านี้ถ้าเราทราบแล้ว จะรู้ว่าธรรมชาติทั้งห้าเนี่ย เป็นเพียงธาตุตามธรรมชาติ ไม่ใช่ของใคร เข้าใจแล้วถามว่าได้ประโยชน์อะไร เกิดการปล่อยวาง เกิดการถอนความยึดมั่นถือมั่น ว่าความเป็นตัวเรานั้นไม่มี มันเป็นธาตุธรรมชาติที่มีเกิดขึ้นแล้วก็ดับไป เมื่อเราเข้าใจถ่องแท้อย่างนี้แล้ว ความเป็นตัวเราก็ไม่มี จบตอนที่ 79